ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เปิดประตูมาดูกันครับผม เราถึงแล้วนะครับ จุดที่เราจะพักครับวันนี้ เราถึงประมาณ 3-4 โมงครับ อากาศยังครึ้มๆอยู่เลยครับผม ครึ้มๆอยู่แล้วครับ สามารถสั่งจองได้ครับผม เริ่มต้นที่1,000 หรือว่า 1,500 บาทนะครับผม ด้านหน้าน่าจะเป็น 1,500 บาทครับ ส่วนของเราพักนะครับ เราก็จะพักอยู่จุดนู้นนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ มีสระ ว่ายน้ำและที่นั่งด้วยครับ อาบน้ำด้วยครับผม ชื่อม่อนแสนลี้ครับผม มีที่จอดรถครับ สะดวกสบายครับผม สะดวกสบายครับ ขึ้นเช็คอินขึ้นจุดนี้ได้ครับ จุดเช็คอินอยู่จุดนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันถึงที่พักแล้วทุกคน เรากำลังจะมาเช็คอินแล้ว ดูดิเขากำลังมาเช็คอินเต็มเลย ว้าวคุณแม่กำลังเช็คอินอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ห้องแล้วครับ ทุกคน ไปแล้ว เรากำลังจะไปห้องที่เราจองไว้ครับทุกคน
เก่งบังค่ะ
ใช่เขาเตะบอลด้วย
เก่าเก๋หมูเก่า
โอ้ดูดิห้องดิ สวยๆงั้นเลยรถเราจอดที่นู่นครับ แต่แล้วเราไปแล้วครับผม
น้ำตกนะ
ว้าว
น้ำไม่ลึกมากค่ะ แต่ว่าน้ำเย็น
อ๋อครับผมครับผมครับ ไปดูห้องกัน
เดี๋ยวไปห้าน้องเอากระเติบมาเสิร์ฟ
ครับผมครับผมครับผมครับ ว้าวไปดูที่น้องมิก ว้าว อะไรเนี่ย มีสระว่ายน้ำด้วย โอ้โห ดูสิน้องมิก ว้าว ว้าว ที่นี่ที่ไหนน้องมิกเดินลงมาสิ ว้าว โอ้โห safe zone บรรยากาศ โอ้โห ดูจุดนี้ครับทุกคนเป็นอ่างอาบน้ำครับเราสามารถใส่บิกินี่และถ่ายรูปได้เลยนะทุกคนดูบรรยากาศครับผม ฝนกำลังตั้งเขามาแล้วครับดูด้านล่างสิครับเขาปลูกดอกด้วยดอกไม้สวยเลยครับ บรรยากาศรอบๆครับมีที่นั่งจิบกาแฟกินหมูกระทะได้ด้วยเป็นทรายด้วยนะครับทุกคน มีอ่างอาบน้ำด้วยครับฝักบัวด้วย น้องมิกอยู่ไหน
เขามีหมวกมีอย่างเข้ามา
ว้าวส่วนนั่นคือแอร์ครับ กับทีวีเราแล้วก็ที่นอนครับทุกคนดูสิอะไรมันจะอลังการกันขนาดนี้แต่ดูเหมือนว่าเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยนะทุกคน หรือว่าไฟฟ้า อ๋อนี่มันเป็นแบบอาบน้ำอุ่นครับ สวยมากครับทุกคนเขาจัดฉากแบบสวยมากครับแล้วก็มีที่ ตาข่ายไว้นั่งเล่นถ่ายรูปเช็คอินครับแต่ผมจะกล้านั่งไหม85 กิโลกลัวมันขาดครับทุกคน เดี๋ยวดูบรรยากาศครับอันนั้นเขาก่อไฟครับต้มหน่อไม้แล้ว มันสวยงามมากครับทุกคน
ดอกไม้นั่นก็สวยสีม่วงๆนะ มันมีระวังตก
สวยจริงๆข้างล่างนี้น้องๆกำลังเตะบอลครับเมื่อกี้ขับรถขึ้นมานี่เห็นน้องสองคนนี่อยากเอาเสื้อผ้ามาจริงๆครับผมมาให้เขา ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนครับผมมาน้องมิกมาดูห้องนอนเร็วๆมาดูห้องนอนก่อนเร็วๆห้องนอนเย็นไงนะเปิดดูสิเปิดนี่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 เปิดทางนี้ เปิดไงอ๋อดึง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 ไปแล้วดึงไปแล้ว ว้าวเป็นยังไงล่ะไปเข้าไปนอนเข้าไปนอนเลยไปเดี๋ยวพ่อเข้าไปก่อนลูก สวยงามเลยครับผมทุกคนวันนี้เรานอนตาข่ายได้แล้วนะครับน้องมิกเป็นไงบ้างสนุกไหมครับ สนุกครับ นี่คุณแม่ครับผม นี่เรานอนตาข่ายนะครับผมนอนตาข่ายครับชมวิวครับผม ข้างหลังนี่ วิวสวยครับทุกคนเดี๋ยวลองกลับภาพดูได้ไหมไม่ได้ นี่เราดูนั่งรอดูโชคชะตาครับเราดูหิมะตกครับ อากาศครับทุกคน ฟ้าครึ้มมาแล้วครับ ไม่มีตึกไม่มีอะไรสักอย่าง
มีตกนะ
ไม่มีตึกไม่มีอะไรสักอย่าง
ครับเดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าเอาหนังกับแม่นี่เอาหนังกับแม่นี่หนังด้วยกันนั่งลง เออนั่งลง เออ เออแน่นอนด้วยกัน
คุณเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันครับ มาดูแสงไฟสิครับยั่วยวนครับผมบิกินี่น้ำจืดต้องมาแล้วนะครับ <laughs> เรามาดูห้องนอนครับว้าวว้าวห้องนอนแตกต่างจากเมื่อกี้มากเลยครับผม มีแอร์ด้วยนะครับมี2ที่นอนครับผมมีทีวีด้วยตู้เย็นมีนี้ครับผมนี่ มีกระเป๋าด้วยโต๊ะนั่งกินเล็กๆครับมีหมวกด้วยแก้วน้ำ2ใบกาต้มร้อนโอ้โหครบองค์ประกอบครับ มีม่านปิดเมื่อเวลาเราสีครับผม มันปิดให้ด้วยนะครับ สวยๆไหมครับ มีแอร์ด้วยห้องนอน โอ้โห มีโซฟาอีกต่างหากครับ ดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลา 7 โมงกว่าครับ ดูหมอกสิครับ อันนี้คือฝนตกอยู่นะครับ หมอกไหลเข้ามาหาห้องเราครับ อันนี้อาบเก็บน้ำ เอ้ยไม่ใช่อ่างอาบน้ำครับผม ใส่ชุดบิกินี่อาบน้ำตอนนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ ดูสิครับ ดูหมอกครับ เมื่อกี้หมอกไม่ค่อยมี ตอนนี้ไหลมาหาเราแล้ว น่าจะเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงครับ ลมพัดมาทางนี้หมอกก็เลยมาทางเราครับ ตกทั้งคืนครับหมอก เอ้ยไม่ใช่ฝนครับ ดูดิ สวยครับ อากาศบริสุทธิ์มาก สูดไปเท่าไหร่ได้กลิ่นแต่แบบออกซิเจนทั้งนั้นครับ ไม่มีกลิ่นควัน ไม่มีกลิ่นเผาไหม้อะไรสักอย่างเลย อะไรจะสวยขนาดนี้ อันนี้เป็นห้องนอนครับ ลูกชายกับภรรยายังไม่ตื่นเลยครับผม ยังนอนอยู่เลยครับ น้องมิก อาบน้ำเมื่อคืนเราอาบแล้วครับ อาบตอน 4 ทุ่มครับผม วันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยครับผม มานั่ง กินโอวัลตินแล้วก็ ชมบรรยากาศหมอกเคลื่อนที่ครับ แล้วฝนก็ลงครับผม เมื่อกี้ผมนั่งอยู่จุดนู้นครับ กำลังสบายเลย หมอกลงแล้วครับผม อากาศบริสุทธิ์มากๆ สุดยอด ที่นี่ก็มีข้าวเช้าด้วยนะทุกคน มีน้ำชาด้วยครับ น้ำชาครับผม มีข้าวเช้าด้วยครับผม ส่วน KFC นี่เราเตรียมมาครับ ข้าวเช้าก็กินชมบรรยากาศครับ ฝนตกซอยๆ หมอกขาวๆ ข้างริมภูเขาครับผม ไปกินกันก่อนนะครับ เกือบ 10 โมงกว่าแล้วครับผม ลูกชายเล่นทรายครับ ส่วนภรรยาครับเขามีคู่ ไม่ใช่คู่หู คู่หูครับผม คู่หูใหม่ครับ ถ่ายรูปเองครับผม สร้างสถานการณ์เอง หมอกก็ยังเต็มครับ หมอกเต็มเลยครับผม สวยครับ